สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rolling Sky นะครับผม Rolling Sky fanmade นี่ Rolling Sky fanmade อ่ะ นี่ ด่านนี้นะครับผม ไป โอเค เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมเพิ่มแสงแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมอยู่ด้านนอกนะครับ โอเค ก็ต้องเพิ่มแสงนิดนึง โอ้ ด่านนี้ง่ายๆนะครับผม ผมไม่ตายแน่นอนนะครับ โอ้ ด่านนี้คือแบบสีสันสวยนะครับผม สีฟ้ากับสีแดงมันเข้ากันดีอะนะครับผม แบบชมพูกับฟ้าอะไรเงี้ย ผมชอบมากเลยนะ สีชมพูฟ้าเนี่ย สีเขียวกับฟ้ามันก็แบบ มันแบบ มันแบบเป็นสีที่เย็นตาสบายตานะ อู้ มันแหลกอะไรเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ได้เพชรไปอันนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผม พอดีว่ามันแหลก เมื่อกี้มันแหลกนะครับ ไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นไหมว่ามันแหลก แต่ตอนที่ผมเล่นอยู่เมื่อกี้คือแบบ มันแบบค้างกึดเลยหนึ่งอ่ะ โอ้โห นี่ เยี่ยมนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมแถมนะครับ แถมแถม นี่ละกัน ไอชิส ไอชิส อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ด่านนี้บอกเลยว่า สีสันสวยมาก แล้วผมจะให้ดูว่าตรงไหนนะครับผม ผมชอบสีแบบเขียวๆฟ้าๆอะไรเงี้ย มันดูเป็นแบบเย็นตาสบายตานะครับผม นี่เดี๋ยวผมบอกว่าตรงไหน คือสีมันสวยมาก สีมิ้นท์มิ้นท์อะที่แบบเขียวๆฟ้าๆ บางคนก็เรียกเขียวน้ำเงินนะครับผม แต่ว่าผมชอบเรียก ชอบเรียกสีมิ้นท์นะครับผม ยังยัง เอ้ย โอ้โห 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 ด้านนี้ก็เริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก โอ้ย ทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย นี่ไงเห็นไหมสีมิ้นท์เนี่ย อือหือ มันจะเหมือนสีน้ำทะเลถ้าเกิดว่ามันเข้มกว่าเนี้ยนิดนึงอ่ะ มันจะเป็นน้ำทะเลเลยแหละครับผม มันจะสวยมาก น้ำทะเลเขตอุ่นอ่ะ มันจะออกเป็นแบบ อ่า ฟ้าฟ้าเขียวเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำทะเล อ่า แบบมหาสมุทรเย็นอะไรเงี้ย น้ำเย็นนะครับผม มันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม โอเค โอเค โอ้ สุดยอด ผ่านแล้ว มาตรงนี้ผ่านแล้ว โอเค อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นสองด่านนี้นะครับผม โอเค ท่านผู้ชมรอได้เลยนะครับผม บายบาย กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บายบาย